สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบห้าเมษายนครับ ก็มาทำงานวันแรกครับของเจ้าส้มลายครับ ลุยงานกันแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใด ที่ยังไม่ลุยงานกันบ้างครับ แต่วันนี้เขา เล่นสงกรานต์วันสุดท้ายครับบ้านกรวดครับ วันที่สิบห้า คนขับผมน้องเจมส์ บอกว่าไม่ได้เล่นเลยพี่ ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์เลยครับโอ้สุดยอดเลย บอก อยู่บ้าน ก็เลย บอกว่ามาทำงานไหมล่ะวันที่สิบห้าก็บอกทำครับอ่ะก็เลยจัดให้เลยครับ ไม่ต้องหยุดงานครับ ไม่ต้องหยุดนาน ลุยงานกันได้เลยวันนี้ดึง slope ครับทำงานดึง slope นู่นครับ แต่ง slope แต่ง slope รอครับพรุ่งนี้รถดำ มาทำงาน วิ่งดินเหมือนเดิมครับพรุ่งนี้ นี่ครับ อ่าเป็นงานทอยดินครับจากนี่แหละ เก็บทอยดินจากนี่ไปนู่นแหละ กอไผ่นู่นนะครับ ก็ไปอีกไกลอยู่นะ นู่นนะ ประมาณสามร้อยเมตรได้ครับ เอ้ย แม่นแนวนี้บ่ล่ะ ปัดให้เรียบร้อยเลยเด้อ เมื่อคืนเล่นสงกรานต์อยู่ที่ปั๊มปตทอำเภอบ้านกรวด ถึงประมาณสี่ทุ่มมั้งครับก็โดนเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่มา สั่งให้หยุดนะครับเพราะว่า เปิดเครื่องเสียงดัง ทำให้ เกิดความรำคาญต่อ คนที่อยู่ละแวกนั้นนะครับเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไป เจ้าหน้าที่ก็ทำตามหน้าที่ครับทุกคนก็เข้าใจครับเมื่อวาน สนุกสนานกัน ก็ ปิดเครื่องเสียงก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีเรื่องไม่มีอะไรเลยนะปีนี้บ้านกรวดถือว่าโอเคมากเลยครับเล่นสงกรานต์กันสนุกสนาน ไม่มีตีกันไม่มีทะเลาะวิวาทนะครับ นี่นี่ โอ้ โอ้ ยิงสโลป ดินเหนียวเหนียว โอ้ ถือว่า slope ไม่ชันมากนะครับ พอดีพอดีเลย นับจากตีน slope ไปเอ้ยนับนับจากตีนล่างไป ที่ track ยืนนู่นอ่ะสี่เมตรครับ วัดห่างไปสี่เมตร ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าหนึ่งต่ออะไรหนึ่งต่อสี่หรือเปล่า เออน่าจะหนึ่งต่อสี่เนาะ เฮ้ยพื้นนี้มันไม่ใช่นะเจมเนี่ยต้องเอาออกนะ จริงๆแล้วมันต่ำนี่นี่ ต้องรีบทำครับตรงนี้ เดี๋ยวจะ เข้า หน้าฝนแล้วจะทำยาก ทำยากแน่นอนเข้าหน้าฝนเรา slope ได้แล้วเลี้ยงหินด้วย เจอฝนเจออะไรอีกยากยุ่งยากเละตุ้มเป๊ะครับเนี่ยดินเนี่ยต้องรีบเก็บออกให้หมดเลยนี่ เนี่ย ต้องรีบเอาหกล้อทอยออกให้หมดเร็วที่สุด ดินตัวนี้น่าจะประมาณ อีก สี่วันก็น่าจะจบนะครับสี่วัน ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะ ถ้าไม่ติดฝนติดอะไรนะครับสี่วันน่าจะจบดินตัวนี้ เออ ดิน slope ดูเหมือนง่ายนะแต่พอไปทำมันยากนะครับ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะ เออ รีดรีดรีด เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วครับ นี่ ประมาณนี้เลยครับ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย สวัสดีครับผม